พรรคอนุรักษ์นิยมพรรครัฐบาลสหราชอาณาจักรประกาศเมื่อวานนี้ค่ะ สิบเอ็ด กรกฎาคมนะคะว่าการช่วงชิงตำแหน่งนายกรัฐมนตรีสืบต่อจากบอริสจอนสันจะสรุปผล ห้า กันยายนนี้ค่ะ โดยผู้ที่เสนอตัวชิงตำแหน่งหัวหน้าพรรคอนุรักษ์นิยมคนใหม่ สืบแทนบอริสจอนสันที่ลาออกไป การลาออกจากหัวหน้าพรรคก็เท่ากับว่าลาออกจากตำแหน่งนายกรัฐมนตรีด้วยนะคะ คนที่เสนอตัวชิงตำแหน่งทั้งหมด สิบเอ็ด คนค่ะก็จะถูกคัดเลือกตัดออกจนเหลือ สอง คนสุดท้าย เพื่อให้สมาชิกพรรคอนุรักษ์นิยม พรรครัฐบาลทั่วประเทศ ลงคะแนนเลือกเป็นหัวหน้าพรรคอนุรักษ์นิยมคนใหม่ค่ะ ภายใต้ระบบรัฐสภาสหราชอาณาจักร คนที่ได้รับเลือกเป็นหัวหน้าพรรคอนุรักษ์นิยมคนใหม่ ก็จะกลายเป็นนายกรัฐมนตรีคนใหม่ทันทีโดยอัตโนมัตินะคะ ไม่จำเป็นต้องมีการเลือกตั้งใหม่ค่ะ ซึ่งทางด้านอดีตนายกรัฐมนตรีบอริสจอนสันปฏิเสธไม่รับรองผู้เสนอตัวชิงตำแหน่งคนไหนเลยทั้ง สิบเอ็ด คนค่ะ มาดูกระบวนการลงคะแนน สิบเอ็ด ผู้สมัครชิงตำแหน่งหัวหน้าพรรคอนุรักษ์นิยมและนายกรัฐมนตรีคนใหม่ของสหราชอาณาจักรกันหน่อยนะคะ เพื่อเริ่มการคัดเลือกคัดออกให้เหลือ สอง คนสุดท้าย จะเริ่มขึ้นในสัปดาห์นี้แหละค่ะ ผู้สมัครคนไหนได้รับคะแนนสนับสนุนจากสมาชิกพรรคที่เป็นสมาชิกรัฐสภาไม่ถึง สามสิบ เสียง ก็จะถูกคัดออกทันทีนะคะ ในการลงคะแนนรอบแรกที่จะมีขึ้นในสัปดาห์นี้ค่ะ กระบวนการเลือกหัวหน้าพรรคอนุรักษ์นิยมคนใหม่ ซึ่งจะขึ้นเป็นนายกรัฐมนตรีคนใหม่โดยอัตโนมัติ เป็นการเลือกตั้งแบบ สอง ขั้นตอนนะคะ เริ่มจากสมาชิกพรรคที่เป็นสมาชิกรัฐสภาอังกฤษทั้งหมด สามร้อยห้าสิบแปด คน จะลงคะแนนเลือกผู้สมัครค่ะให้เหลือเพียงแค่ สอง คน ด้วยการลงคะแนนหลายรอบนะคะ แต่ละรอบผู้สมัครที่ได้คะแนนสนับสนุนน้อยกว่า สามสิบ เสียง จะถูกคัดออกไปเรื่อยๆ จนกว่าจะเหลือผู้สมัครเพียง สอง คนสุดท้ายค่ะ การเลือกตั้งขั้นที่สองก็คือ การเลือกตั้งผู้สมัครที่เหลือ สอง คนสุดท้าย ซึ่งผู้ลงคะแนนก็คือสมาชิกพรรคอนุรักษ์นิยมทั่วประเทศ ตัวเต็งในผู้สมัครทั้ง สิบเอ็ด คนนี้นะคะ มี สอง คนก็คือ รีชิ ซูนัก อดีตรัฐมนตรีคลัง แล้วก็ซาจิด จาวิด อดีตรัฐมนตรีสาธารณสุขค่ะ โดยการลาออกของสองคนนี้จากรัฐบาลของบอริส จอนสัน จุดกระแสคลื่นการลาออกของรัฐมนตรี จนทำให้เป็นแรงกดดันนะคะ บีบให้อดีตนายกรัฐมนตรีบอริส จอนสัน ต้องลาออกในที่สุดค่ะ